Social Distancing คือกักตัวอยู่บ้านมาสักพัก หนีฝุ่น หนีโรค หนีร้อน น้ำหนักก็มีแต่จะเพิ่ม ทุกคนในบ้านซื้อของกินมาเต็มจนล้นตู้ งานหลักของฉันก็คือ Eat from Home มีหน้าที่กินกินของที่ล้นตู้เย็นไม่ให้เสีย <sighs> คงจะดี ถ้าวันนี้มีตู้เย็นที่เก็บของได้เยอะกว่านี้
มีสิครับ ก็ตู้เย็น multi-door และตู้แช่อเนกประสงค์จากโตชิบาที่ใส่ใจในรายละเอียด เก็บของกินได้จุใจ แบ่งโซนเก็บอาหารกลิ่นไม่รบกวน เปลี่ยนช่องแช่เป็นช่องแข็งได้ตามสั่ง ของใหญ่แค่ไหนก็ไม่หวั่น พร้อมกับความสดใหม่ตลอดเวลา เก็บได้เยอะกับตู้เย็น multi-door และตู้แช่อเนกประสงค์ แค่นี้ก็หมดกังวล เปลี่ยนจาก Eat from Home เป็น Dance from Home ได้สบายสบายๆสั่งง่ายๆ แค่ปลายนิ้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โตชิบาไทยแลนด์ช้อปปิ้ง ดอท คอม และตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณ